สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวท่าอากาศยาน ของไทยบ้างนะครับ มันมีเหตุการณ์สำคัญก็คือนะครับเขาประกาศจ่ายปันผลนะครับ ซึ่งพวกเราสามารถที่จะ ดูข้อมูลในสิทธิประโยชน์ของ บริษัทหรือว่าการประกาศข่าว นะครับผ่านเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์หรือว่า เว็บไซต์ของทางบริษัทเองนะครับ ซึ่ง AOT นั้นเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีจุดไหนอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะนะครับลงทุนได้ ในพอร์ตไหนนะครับมันจะมีเก็งกำไรนะครับ มันจะมีพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยแล้วก็พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่สิทธิประโยชน์ ก็ จะเห็นนะครับข้อมูลว่า วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เนี่ยเขาขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบปันผลนะครับก็ ต้องลงทุนก่อนวันขึ้น XD แต่ไม่ได้หมายถึงหุ้นตัวนี้นะครับหมายถึงหุ้นทุกตัวนะครับ ก็จ่ายปันผลอยู่ที่79 สตางค์ต่อหุ้นนะครับถ้าเพื่อนๆคำนวณจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราคำนวณสดๆกันเลยนะครับว่าถ้าเราเอา79 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยหารด้วยราคาณปัจจุบันเนี่ยหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับข้าวซื้อถือลงทุนหุ้นตัวเนี้ยนะครับท่าอากาศยานไทยเนี่ย ที่ราคา 61 บาท 25 สตางค์นะครับ เราจะได้รับปันผลเนี่ยถือไปยาวๆเลยนะครับเราจะได้รับปันผลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาค่ากันเลยนะครับคูณด้วย100เท่ากับนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็กดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับเพื่อนๆ 0.79 นะครับหารด้วย 61.25 นะครับคูณด้วย100เพื่อนๆก็จะทราบทันทีเลยว่าหุ้น AOT เนี่ยทั้งปีเลยนะครับเขาจ่ายปันผล 1.28% พูดง่ายๆก็คือ 1% นิดๆนะครับ อันนี้ก็คือ 12 เดือนนะครับจ่ายปันผลอยู่ที่ 1.28% นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆจดจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 1.28% นะครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าในสิทธิประโยชน์นั่นนะปกติแล้วเขาจะจ่ายปันผลในช่วงเดือนธันวาคมนะครับในแต่ละปีแต่ละปีอันนี้ปี 66 นะครับปี 65 กับ 64 เนี่ยเขาเว้นงดจ่ายปันผลไปนะครับแล้วก็มีปี 63 แล้วก็ปี 62 นะครับ ซึ่งจ่ายปันผลนะครับ อยู่ ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอันนี้คือข้อมูลการจ่ายปันผลของหุ้น AOT นะครับคราวนี้เราก็จะไปดูในเรื่องของ Fact Sheet บ้างนะครับว่า เขานะครับ ก่อตั้งมานะครับแล้วก็นำเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเมื่อปีไหนนะครับเขาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อปี 2547 นะครับ67 ก็ 20 ปีนะครับ ราคาพาอยู่ที่ 10 บาท IPO ที่ 42 บาทนะครับเสร็จแล้วเวลาแตกพาลงมานะครับ แตกพาลงมาถ้าเรามองอย่างนี้นะครับถ้าเรานำกลับ คืนไปที่ราคาพานะครับ10 บาทนะครับปัจจุบันอยู่ที่61 บาทใช่ไหมครับ25 สตางค์นะครับ ถ้าเราเอาคูณ10ก็หมายความว่าจาก IPO เข้ามา42 บาทปัจจุบันกลายเป็น612 บาทนะครับ50 สตางค์นั่นเองนะครับหมายความว่า คนที่ได้ราคา IPO นะครับก็ถือว่าได้หุ้นไปนะครับ15 เด้งโดยประมาณนะครับ15 เด้ง ถือว่าโอเคเลยนะครับในรอบ 20 ปีเนี่ยได้หุ้น 15 เด้งนะครับ เพราะว่าแตกพาลงมาราคาก็ขยับขึ้นไปที่ 61 บาทนะครับเกินราคา IPO ของพา 10 บาทอีกนะครับเราตีกลับไปก็จะกลายเป็นว่าหุ้นตัวเนี้ย นะครับ ถ้าไม่แตกพาลงมา 1 บาทเนี่ย มูลค่าต่อ 1 หุ้นจะอยู่ที่ 612 บาท 50 สตางค์นะครับอันนี้เราก็ไปดูในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินนะครับว่าของ AOT นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่า อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยไม่ถึง2นะครับอันนี้ก็คือ นะครับต่ำกว่า2แต่ว่าดีขึ้นจากปีก่อนหน้านั้นนะครับปี 65-66 นะครับต่ำกว่า1อันนี้อันตรายนะครับ 1.29 นี่ก็ยังถือว่าน้อยไปนิดหนึ่งนะครับต้องไปดูเจ้าหนี้การค้าว่าจะช่วยได้ไหมนะครับหนี้สินต่อส่วนของทุนนี่ก็ต่ำกว่า1ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเราขยับขึ้นไปดูเจ้าหนี้การค้านิดหนึ่งว่ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะไหม ถ้ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะนะครับมันก็จะทำให้อัตราส่วน สภาพคล่องเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหนี้สินน้อยลงนะครับเห็นไหมครับเจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าล้านนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ที่ 30,000 นะครับ 32,223 ล้านนะครับ คราวนี้ในส่วนของ หนี้สินหมุนเวียนนะครับหนี้สินเวียนอยู่ที่ 23,000 ถ้าเราเอาไปลบออก 8,000 ก็จะเหลืออยู่ 15,000 นะครับ 15,000 ถ้าเทียบกับตรงนี้นะครับ CR ก็จะขยับเป็น 2 เท่านะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่มันต่ำกว่า 1 อยู่แล้วนะครับยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็น หุ้นตัวหนึ่งที่มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ AOT นี่นะครับ คราวนี้เรื่องของ สุขภาพเราดูไปเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลนะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับหนี้สินน้อยนะครับ สภาพคล่องสูงอยู่นะครับ2เท่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของบรรทัดที่4ก็ไม่มีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นนะครับเพราะว่า หุ้นสนามบินเนี่ยนะครับท่าอากาศยานไทยถือว่ามีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับ มันก็ไม่มีใครมาสร้างสนามบินแข่งอยู่แล้วนะครับปกตินะครับ ก็ถือว่าผูกขาดในแต่ละประเทศนะครับอันนี้ของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วคราวนี้เราดูในส่วนของรายได้แล้วก็กำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างนะครับจาก 30,000 นะครับปี 64 นี่ลงไปสุดหนักเลยนะครับเหลือ 7,000 ล้านนะครับ แล้วก็ปี 65 เนี่ยกระเตื้องขึ้นมาหน่อย 16,000 ล้านยังไม่เท่าของเดิมนะครับ 30,000 กว่าล้าน ส่วนปี 66 เนี่ยนะครับก็โอเคครับกระเตื้องกลับมาเข้าสู่โหมดภาวะ ปกติได้นะครับก็คือ 40,000-50,000 ล้านนะครับปี 67 เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืองบ ของ ปีบัญชีนะครับปีบัญชีของ AOT เนี่ยเขาจะเริ่มเนี่ยแหละครับเดือน เดี๋ยวนะครับเดือน 10 11 12 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเขานับเป็น Q1 นะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับพอสิ้นสุดเดือน ตุลา ใช่ไหมครับเดือนกันยานะครับสิ้นสุดเดือนกันยาเขาก็เป็นปีบัญชีของเขานะครับ เขาเริ่มก่อนนะครับตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเขานับเป็นปีบัญชี1อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับอันนี้อนุญาตไปให้ได้นะครับตามพรบตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากฎหมายมหาชนนะครับ หมายความว่านะครับในรอบปีบัญชีเนี่ยอาจจะเริ่มวันที่1ตุลานะครับนับเป็น Q1 อย่างเงี้ยไปถึงเดือน12นะครับเดือนธันวาคมอันนี้นับเป็น Q1 ของบริษัทนี้นะครับก็เห็นอยู่หลายบริษัทนะครับที่ทำอย่างนี้นะครับฉะนั้นพอมาสิ้นสุดเดือนกันยาก็จึงเป็นครบรอบปีบัญชีนะครับเขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลช่วงเดือนธันวานะครับของตัวนี้ถ้าพูดถึงนะครับ ถ้าพูดถึงสถานการณ์นะครับ กำไรสุทธิเนี่ยตรงเนี้ยมันพร่องไป2ปีนะครับติดลบไป2ปีนะครับเนื่องจากวิกฤตโควิดเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ2ปีติดเลยนะครับติดลบ และปีที่ผ่านมาปี66นะครับแล้วก็รอบปี67นี้ก็ถือว่ารายได้นะครับเพิ่มพูนขึ้นนะครับพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มกลับเข้าสู่โหมดปกตินะครับการท่องเที่ยวนะครับอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ ยกเลิกไปนะครับเหมือนช่วงโควิดนะครับแล้วคราวนี้ดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับอันนี้ก็ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดต่างๆก็ติดลบนะครับอันนี้ถ้าไม่มีการนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าไม่มีการยกเลิกนะครับก็อาจจะอยู่ระดับ8นะครับปัจจุบันกระเตื้องขึ้นมาที่ ROE 16 เท่านะครับ10ไม่ใช่16 เท่า 16% นะครับสร้างผลตอบแทนนะครับให้กับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ คราวนี้เราดูในส่วนตรงนี้แล้วนะครับเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารก็ถามว่าเก่งไหมถ้าตรงจุดเนี้ยก็มันจะมีปัญหาเรื่องการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งมันนอกเหนือการควบคุมนะครับแต่ถ้าเป็นภาวะเศรษฐกิจปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอันนี้ก็ติดเรื่องของการรับมือกับสถานการณ์โควิดหรือว่าการปิดสนามบินหรืออะไรแล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือมันยังโอกาสน้อยนะครับโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ คราวนี้ไปดูเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับในปีที่เกิดขาดทุนมีการจ่ายปันผลไหม นะครับก็ ขาดหายไป2ปีอันนี้นะครับพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็รู้แล้วว่ามันไม่เหมาะกับพอร์ตไหนนะครับ พอมาถึงขั้นตรงความมีน้ำใจของผู้บริหารนะครับขาดจ่ายปันผลไป2ปีอย่างเงี้ยนะครับไม่เหมาะกับพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับอย่างยิ่งเลยนะครับฉะนั้นแล้วคราวนี้มันก็จะเข้าโหมดอยู่2พอร์ตก็คือพอร์ตเก็งกำไรกับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ ซึ่งถ้าเราประเมินราคาณตอนนี้ก่อนนะครับว่ามันควรจะอยู่ในพอร์ตไหนนะครับ ราคาหุ้นณปัจจุบันอยู่ที่61บาทใช่ไหมครับ25สตางค์เราประเมินจากปันผลแล้วก็คือเป็นหุ้นแพงนะครับเพราะว่าจ่ายปันผลไม่ถึง 5% นะครับอันนี้คือไอเดียที่ผมให้ไว้นะครับก็คือ จ่ายปันผล นะครับถ้าเป็นหุ้นเติบโต 2.5% หรือ 2% 3% แล้วก็มีอัตราการเติบโตของปันผลนะครับ 10% 20% ต่อปีน่าสนใจนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ละสรุปแล้วก็คือ จ่ายปันผลน้อยแล้วก็ขาดจ่ายปันผลคือหุ้นแพงนะครับต่อมาก็คือ PBV Price to Book Value นะครับอันนี้ก็คือมันเกิน 5 เท่าไปสำหรับหุ้น เติบโตนะครับแล้วก็สำหรับพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยก็คือเกิน 1.5 เท่าไปนะครับไปเยอะมากนะครับพูดง่ายๆก็คือของราคาชิ้นละ100บาทขายให้เรา729บาทนั่นเองนะครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่45บาทณปัจจุบันขายนะครับหรือว่าเทรดบนกระดานนะครับหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ที่61บาท25สตางค์นะครับซึ่งจริงๆแล้วมูลค่าของเขาอยู่ที่8บาท40นะครับแต่ว่าอันนี้มันได้ในเรื่องของการผูกขาดนะครับราคามันจึงแพงจาก8บาท40ไปที่60บาทนั่นเองนะครับอันนี้มันผูกขาดจริงๆนะครับฟันธงแล้วนะครับเมื่อประเมินจากราคาแล้วนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ย เราจะต้องหาจังหวะนะครับอันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูทางเทคนิคบ้างนะครับอันนี้เป็น time frame month นะครับก็คือเดือนนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราเห็นว่า เหตุการณ์ไหนที่เหมาะกับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่เกิด วิกฤตโควิดนะครับเห็นไหมครับราคาดิ่งลงมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือราคามันลงมาแตะที่ 45 นะครับ46 บาทอย่างเงี้ยนะครับ45 46 บาทนะครับ แล้วมันขึ้นมาถึงตรงเนี้ยก็คือ70 กว่าบาท 80 บาทอย่างเงี้ยนะครับ75 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันมีกำไรส่วนต่างอยู่ตรงเนี้ยประมาณ 30 บาทต่อหุ้นนะครับ30 บาทต่อหุ้นเนี่ย เวลาเราเอาไปหารต้นทุนที่ 45 นะครับเพื่อนๆก็จะทราบว่ามันประมาณ 60-70% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือเวลาเราจะ ลงทุนในพอร์ตลงทุน VI เชิงรุกนะครับเมื่อนะครับเห็นหุ้นที่มัน ผูกขาดตลาดนะครับ หรือกึ่งผูกขาดอย่างนี้นะครับลงไปในช่วงวิกฤตเนี่ยอย่างเช่นมีการปิดสนามบินอย่างนี้นะครับ ช่วงลงไป 30 บาท 40 บาทเนี่ยช่วงปิดสนามบินอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะโดดลงไปซื้อได้ในช่วงที่ทุกคนกลัวแม้กระทั่งตัวนักลงทุนเองกลัวที่ราคาหุ้นตัวนี้จะดำดิ่งลงไปอีกนั่นแหละเป็นจังหวะซื้อที่ดีที่สุดสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ราคานั้นครับมันลงไปมีส่วนลดแล้วก็ต่ำนะครับ PV มันจะต่ำกว่า 5 นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะคว้ากำไรส่วนต่าง นะครับเข้ามาอยู่ในมือเราได้นะครับส่วนณตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี้ยนะครับถามว่าเมื่อเทียบจากปันผลจ่ายของบริษัทนะครับ AOT นะครับอยู่ที่ 1.28 1.29 เห็นไหมครับเขาคำนวณออกมาคือ 1.29 ถือว่าไม่เหมาะโดยประการทั้งปวงสำหรับพอร์ตเกษียณรวยนะครับไม่เหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกมันไม่ใช่จังหวะฉะนั้นก็เหลือแค่พอร์ตเดียวคือพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตเก็งกำไรก็คือถ้าเพื่อนๆมีเงิน100 บาทนะครับเพื่อนๆลงทุนในบริษัทนี้ได้แค่5 บาทถึง10 บาทเท่านั้นนะครับ หมายความว่า 5-10% เท่านั้นถ้าเพื่อนๆมีหุ้นอยู่ในพอร์ตนะครับอย่างเพื่อนลงทุนได้5 บาทเนี่ยเพื่อนซื้อหุ้นตัวอื่นไป4 บาทละนะครับเหลืออีก1 บาทหรือ 1% นะครับเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับเพื่อนก็ซื้อหุ้น AOT เนี่ยนะครับ ได้แค่ 1 บาทเท่านั้น หมายความว่า 1% เท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะครับ ก็ให้เว้นหุ้นตัวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามีหุ้นตัวดีให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือหุ้นที่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับ ไม่มีใคร นะครับ มาเปิดสนามบินแข่งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นการผูกขาดนะครับ อันนี้คือหุ้นท่าอากาศยานไทยนะครับจำกัดมหาชนนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้เผื่อท่านใดที่ซื้อถือลงทุนอยู่ก็เป็น ความสะดวกใจของแต่ละท่านนะครับว่าท่านมีถือมาตั้งแต่ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ อาจจะ ถ้าต้นทุนต่ำนะครับ ปันผลมันก็จะมากกว่า 61 บาท อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราคำนวณว่าใครที่ได้ต้นทุนที่ 45 บาท ไม่อยากจะขายนะครับทำ DCA มาตั้งนานละอย่างเงี้ยนะครับต้นทุน 45 บาท ได้รับปันผลเท่าไหร่ 79 สตางค์นะครับเราก็เอาไปหาร 45 บาทนะครับ ถ้าต้นทุน 45 บาทคูณด้วย 100 เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์การ ได้รับปันผลก็จะมากขึ้นกว่า 1.28 1.29 เป็น 1.75 นะครับ แต่สำหรับพอร์ตเกษียณรวยอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือมันได้รับปันผลน้อยเกินไปนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ ได้รับปันผลนะครับเป็น passive income เพราะว่า 1.75 เนี่ยขนาดราคา 45 บาท ยังไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับ แต่ว่าดีตรงที่ว่าได้กำไรส่วนต่างนะครับ อันนั้นคือเหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกที่หาจังหวะในการที่เกิดวิกฤตถูกปิดสนามบินหรือว่า โควิดอะไรเงี้ยนะครับ สายการบินนะครับถูกยกเลิกอะไรเงี้ยนะครับ หรือเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวนะครับ อันนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อถือลงทุนได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดที่คิดจะซื้อถือลงทุนนะครับ ในหุ้นตัวนี้ก็นำเสนอกันแบบตรงไปตรงมาให้เพื่อนๆได้ พิจารณานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ